ข้าในนอนบ้านหรือดินดีมาเหนือซ้ายนอนหรือพัดแก้ข้านบ่บางเจ็บเสียบข้าวตามมาตั้งหึงในขณะขิงกัดก็เด็กเข้าในขิงไม่เพื่อเย้าเนี่ยอะไรนอนหรือพานนนนตุ่มตุ่มเหมือนเปิ้นในขณะ เขาเขาก็เนี่ยตั้งหัวตั้งเมียป้ากันสุดจ้องย้อนอธิพระเป็นเจ้าเนี่ยย้อนย้อนเจ้าย้อนคำย้อนคำย้อนก็ย้อนไหนในขณะข้าได้พาอันนุ่มนุ่มเนี่ยให้มีตึ้ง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 เนี่ย ความผ่านของข้าได้ตั้งแต่มือตัวน้อยน้อยในขณะใครมีพาเหมือนเปิ้นอันอ้ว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 นนี่มัน นอกจากอยู่กูมือกูวันในขณะทางวันก็ต้องพบจักมือคือพระเป็นเจ้าค่ะนี่เนี่ยโอกาสอะไรก็ยังอยากรู้ในขณะ เพราะว่าเมื่ออาดาเมื่อว่าในขณะ เขาเขาก็ยินชมขอบคุณพระเจ้าที่ได้ดีครับการที่สุพระเจ้าที่ได้ดีครับ โอ้เนี่ย ญาติของเขาอะไรมาจากไทยบอกว่าเออสายของเออยินข่าวหลังว่าอะไรผ่านใจนะพวกอะไรก็เออพระเจ้าเดี๋ยวใจครึ่งนึงเธอใส่ครึ่งนึงเนี่ยในขณะ ข้าก็เนี่ย ใส่กัดครึ่งนึงแล้วก็อาจารย์เออบนพระเจ้าก็ให้มาเห็นครึ่งนึงเนี่ยขอบคุณพระเจ้าในขณะเรื่องสาเสกข้ามอายค่ะเพื่อข้าอายสุดเศร้าเนี่ยพระเจ้าเนี่ยอายเออนาบันตีนาพอเต้าเนี่ยข้าข้าทุกผ่านการถือก็ข้ามอายครับพี่น้องเขาค่ะข้าก็หวังไว้ว่า พระเยซูข้าเตรียมอายปานาตีปวดเศร้ามันเมื่อวันนั้นในขณะข้าเตรียมย้อมอายเวลาใครคำเป็นศักดิ์ศรีพระเป็นเจ้าค่ะข้าได้คำขึ้นในมีเพียงแค่นี้ในขณะสังเสว่าก็เลยป้าไหลเสียเลยเนี่ยมีแทงในก็เขาเขาขอเชิญ เออฉันมาโมเดลเขามาเรียนกันในขณะ
หมอสูงพี่น้องค่ะตั้งเซ็งค่ะ
မသုံခါ
เมื่อในมีการชมเซอร์อย่างน่ะแต่แต่ค่ะเนาะว่าปว่าเจซูพระเป็นเจ้าเลยเฮาค่ะเลยมาพบกันที่ไหนค่ะป้อมใจเกจูพระเป็นเจ้านั้นจะเฮาคำทบพันกันค่ะเนาะเปิ้นแค่ว่านั่งบ่แล้วนั่งบ่แล้วเนี่ยไผต้องที่ฮู้จักค่ะค่ะแน่
มูจักอา
เออเกจูพระเป็นเจ้าค่ะวันมื้อไหนนั่งบ่แล้วไหนไหน อ๋อเป็นจังไหนรู้นั่นน่ะเนาะอ่าปิ๊กปิ๊กป๊อกป๊อกเฮเลยนะอ่าเจซูพระเป็นเจ้าค่ะ วันมื้อใน ข้าแต่ทบหันเสียตีสุดต้องเฮ็ดวัดภายตั้งมานตีจ้องแขนนั่นปอกหนึ่งค่ะเนาะ แล้วก็เฮาค่ะกับพ่อมตุ่มพี่น้องอันคริยัน ใน Mae Sai เขาก็พบกันทางปองค่ะเฮาค่ะพูดจักกันค่ะเนาะก็เฮาค่ะก็ทบหันหน้ากัน ก็เปิดเกจูพระเป็นเจ้าค่ะวันมื้อในก็ค่ะต้องทิศค่ะเคยย้อนอันบ่โทตีอัน อันนั้นสักโดดเออเฮาเดี๋ยวเนาะ ဟိုတယောက်ဘယ်သူလဲဟိုဖုန်းဖုန်းဖုန်းနံပါတ်တောင်းကူတလို့ပဲရှိနေလို့ကလေးချီတယ်အစမတချီဆိုတယ် แต่เชียงสวนอะไรนะ
เคย
เคยเคยขอเบอร์โทรไหมตอนที่มูลนิธิคุณความดีอ่ะ
เมื่อก่อน
จำไม่ได้เออเออพี่น้องใต้เขามีติดป่าย่างในว่ามันต้องพุ่นติดป่าย่างเก่าเนี่ยมีอันนึงเนี่ยจงใจค่ะและค่ะก็ติดตามกันเราไปกันนะขิงแนวนั้นค่ะกับพี่น้องชอบมีเอาจะไหนเนาะคิดจุพระเป็นเจ้าเลยมีเอาฟังเลยมาแผงแห่งลูกปัตราพระเป็นเจ้าในวันเหมือนในนั้นค่ะจ่องเฮาขาววันตัวว่าเหมือนสุนค่าไหนยิ้มจุ้มในใจเฮาค่ะเนี่ยเหมือนสุนค่าอันนั้นเนี่ยความใจเฮาค่ะเนาะว่าเหมือนสุนค่าเนี่ยหัวใจนี่พุดในข้างล่างเลยค่ะอ่าเฮ็ดทางไหนไหนพอพี่น้องใจเฮาค่ะอำเหมือนสูงอำขึ้นใหญ่เนี่ยภายใต้ขึ้นใหญ่ก็เปิดการงานพระเป็นเจ้าไหนคะวันเหมือนไหนตาวค่ะตีใครใจเจ้นเจ้านกปัตราพระเป็นเจ้าจงกันนั่นจึงเฮาค่ะสุต้องสุขความเจ้าอ่อนค่ะพระเป็นเจ้าจงเสื้อตังเกจูเจ้าค่ะอย่านะค่ะอ๋อเจ้าค่ะอำลาอำยันค่ะเจ้าเขาเลี้ยงดูลุ่มล่ากันเลยค่ะเจ้าเขาเขียมเหลียวก็เลยฮบทบกันทั้งปองแต่ที่เฮ็ดว่ากู้ป่วยเจ้าค่ะในแลตังเกจูเจ้าค่ะอย่านะค่ะอ๋อพระเป็นเจ้าก็คติค่ะก็เปิดเกจูต่อเจ้าค่ะล้นๆแหละข้าเจ้าเขาอยู่ก็ตีก็ตั้งก็องก็ตีในสิตาก็เจ้าค่ะตั้งหักเมตตาเจ้าค่ะมัดผูกกันเนอข้าเจ้าเขาแลข้าเจ้าเขาเลยเป็นปีเป็นน้องกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขียมเหมือนเลยแลตั้งเกจูเจ้าค่ะยานาค่ะอ๋อแต่ทีไรยินถ่อมนกปตราพระเป็นเจ้านั่นก็เจ้าค่ะผุยปันหัวใจตั้งหูตั้งหันอย่างปิญญาข้าเจ้าเขาสีคำค่ะอย่าให้ลองตั้งเสียจำเสียเปิงมาเก็บแค่ให้กังข้าเจ้าเขาให้ข้าเจ้าเขาผุยหมักตาหัวใจนั่นเสียวแลยินถ่อมความเจ้าค่ะเสียวเป็นคนอาซักลิบเลยกันตั้งเจ้าค่ะนั่นจึงเจ้าค่ะนิดเกจูถึงสีคำค่ะมีในวงการข้าเจ้าเขาเหตุการณ์ในวงการข้าเจ้าเขาสีคำค่ะวันไหนอินซ้อนปึงในนามจิตเสียงเจ้าค่ะเยซูคริสต์เหลียวป้าหรือกุเลสุต้องสกัดที่ค่ะอ่อนกันมุ่นด้วยในภาวะอัศจรรย์ค่ะเนาะพระเป็นเจ้าคำทุกข้านั่นจึงก็เปิดหักแปลงเฮาค่ะค่ะก็เปิดในไหนพระเป็นเจ้าหลัดในข้อสามในว่าให้เฮาค่ะคำทุกข้าเลยกันตั้งมันเจ้าอันว่านั่นจึงเฮาค่ะหักแปลงเปิ้นค่ะเนาะพอในสมัยจำลีเฮาค่ะตัวนั่นจึงหักรันสู่เฮาค่ะเหมือนเจ้าของตัวเจ้าเก้าอ่ะจองหักอะไรค่ะแน่
หักอะไรคะ
ก็เร็วแก่เนาะเหมือนตั้งในหักอะไรค่ะไอ้จุกหักอะไรเออเพราะใครเอ่อในในจำเก่าในฮัมมูราบีเขาจะในฮะเนาะว่าพอตบหน้าผากในแหว่งแห้งว่าเพราะตบผักในหัดขึ้นเร็วเลยว่ะเจ้าเนาะว่าเป็นพอกมาตาออกก็รู้เอามาตามันแหละเกี้ยวอ่ะอ๋อในจำฮัมมูราบีเขามีเจนในค่ะไว้กันนะเพราะเขามาเต้นในจำเก่าและจำเจ้าคริสอันเจ้าคริสเขาคารัดไว้เนาะเปิ้นตบเขาแห่งผังเขาคือเปิ้นแห่งผังเขาว่า ก็เปิ้นไหนป้อเฮาค่ะตุ้ยนั่นจึงตั้งฮักพระเป็นเจ้านั่นเลยขามตุกขะกันหรือในนั่นจึงแฮวค่ะเลยเข้าหวังเข้าป้าในหน้าการพระเป็นเจ้าอันตัวฮักแป้งคนต่างก็เหมือนตัวเจ้าเขานั่นค่ะเหมือนเจ้าหนังก้นซึก มันเฮาติตุ้ยซึก พอทุ่งจำก้นซึกนั่นจึงเขามีสิทธิ์กันของเขาค่ะเขาหลบเกี้ยงของเขาค่ะเขาหลบฝึกเขาหลบเป็นก้อนกัดแข็งให้ก้นวันก้นเมืองก็เลยอาโกนั่นค่ะอันนั้นนั่นจึงเป็นก้นซึกอันมีเสจจะก้นซึกอันกัดแข็งนั่นค่ะเขาคานเป็นก้นซึกพระเป็นเจ้าค่ะโลเนาะ วันเมื่อในเขาคาเฮ็ดสังคุณตาพระเป็นเจ้าเย้า เมื่อในเขาคาเลยเฮ็ดสังคุณตาพระเป็นเจ้าเย้าเขาคาหับช้ำปุนพ้นพระเป็นเจ้าเย้าค่ะเออเนาะ เพราะเขาคาหับช้ำอมูจอพระเป็นเจ้านั่นเขาคาอ่ำซุกซับเลยกันตั้งการก้นเมืองอันว่านั้นในข้อสี่ลาดว่าไว้จังหนึ่งค่ะในข้อสี่อันลาดว่าอ่ำซุกซับเลยกันตั้งก้นเมืองอันว่านั้นจึงว่าค่ะเป็นลูกซึกเจ้าคริสต์เจ้านั้นเขาค่ะเตรียมซุกซับจอมก้นลกกี่เขาค่ะ เขาค่ะเตรียมซุกซับจอมก้นลกกี่เขาเขาใครมูลใครเปียวเขาค่ะมีตังบุญในศักดิ์ศรีเขาปันสติเขาค่ะ พอค่ะกะเปิ้นกินแล้วอย่าไปกินแหละ ให้จังทัดวัดเปิ้นเนาะกำขวดปิวว่ะแก้วปิวว่ะในแก่เนาะอันในในจึงแล้วค่ะมีสมาสติเป็นก้นซึกพระเป็นเจ้านั่นค่ะแล้วค่ะฮู้โจเจ้าเก่าเสียวและมีเสจจาในพระเป็นเจ้าสิกำเนาะในข้อหาคนรัดในเฮาค่ะว่าให้เฮาค่ะเข้าป้า ในหมู่จุมอันมีเสจจา อันมีเงาลายมันเนาะพอหาลาดว่าก็อันแลนเองแค่ก็นั้นเขาโลมีในชี้กันมันเนาะ ในในไผเจอเล่นกีฬาค่ะ ไม่ไม่ยิ่งในตัวเนาะเต้ตั้งได้ค่ะไผเจอเล่นกีฬาเนาะ อ๋อปิดมาลุ่มว่าแอ่งแค่กันว่าเนาะ มีจีเจค่ะอันนี้นั่นจึงป้อคำมาด้วยเนาะ ป้อก้นแหลนก้อนหนึ่งป้ออมลูกเจ้ามาแหลนกูวันกูวันไปลาก็อมจ้างกูวันกูวันมันอ่ำต้องเป็นอะไรสิพอค่ะ ป้อแลนแอ่งแค่เปิ้นป้อเขาขาตุ้ยค่ะเนาะเปิ้นมีเซนของมันเนาะป้อมันเดินแลนในเซนมันมันกระตำเปิ้นนี่ก็มันซุ่มกว่าค่ะมันลุ่มกว่านี่ก็มันซุ่มค่ะเฮ็ดจือก็ซุ่มค่ะก็เปิ้นนี่แหละให้มีล็อกมีลายในลองตั้งอันพระเป็นเจ้าในตั้งปนเอาค่ะนั่นเอาค่ะเจ้าอันอยู่วันพระเป็นเจ้าก็ยังจอมกันในสิ่งทางพระเป็นเจ้าเสกำในข้อที่ว่าก็ เฮาแตกในในเฮาค่ะคนเฮ็ดการเฮ็ดหน้าเนาะคนเฮ็ดนาคนเฮ็ดนัก คนเฮ็ดนา ป้อข่มไล่เข้าไปซ้ำตีไล่เข้าค่ะ แม่กล้าก็ตีไล่อันตั้งเขาค่ะแน่